แข้งขวาแข้งขวาเอาแลกกันเอาเร็วแต่ตีต่างคนต่างตีต่างคนต่างเสียบเอายับแข้งขวาเอาดูกันที่อาวุธนะ อาวุธยับแข้งขวาซ้าย ต่างคนต่างยับก็ป่าล็อกจับตียกสี่เสียบซ้ายแข้งขวาเอา ทีเอาเฮ้ยแต่เรเซอร์อย่าสองนักมวย ด้วยความเคารพกดมา ตีซ้ายเอาต่างคนต่างตี
กลับมาดูคู่ที่2ในรายการวันนี้ครับกับศึกวันกำนันผู้ใหญ่บ้าน ในรุ่นพิกัดนี้ครับ30 กิโลกรัมครับ รุ่นมวยรอบของทีมงานพักยกเลยครับ รุ่นพิกัดน้ำหนักนี้ครับ ระหว่างฝ่ายแดงปัฏนารายณ์ เทพภาคิน จากจังหวัดเพชรบูรณ์ น้ำเงินเดชปราการลูกพญาพิชัยอุตรดิตถ์อีกแล้วครับท่าน เพชรบูรณ์กับอุตรดิตถ์เป็นคู่นี้ คู่ที่2ในรายการครับ ยังวนเวียนอยู่ในเขตนี้ครับ ฟอร์มการชกของทั้งคู่ก็แพ้เจ้าแฝดอันตรายจากเมืองแพร่มาด้วยกันทั้งคู่ ดูซิว่าวันนี้ใครจะโดดเด่น ลัดเลาะก็เขย่าตี วันนี้ขอบคุณครับท่านผู้ใหญ่ใจดี พร้อมด้วยผู้บริหารท้องถิ่นท้องที่ครับ พร้อมด้วยโปรโมเตอร์ร่วมของทีมงานแขกคุ้งวารีบุญธรรมออโต้สวิตเสียหารเทพภาคิน แล้วก็อาจารย์แมงครับ หนึ่งหมูหันกำแพงเพชรเรียกว่าค่ายมวยที่ยาวที่สุด ของภาคเหนือตอนล่างเลยครับค่ายนี้ อาจารย์แมงหนึ่งหมูหันกำแพงเพชรครับ ร่วมด้วยเสียน็อต บ่อ300,000หลายๆฝ่ายครับให้การสนับสนุนวันนี้ครับ วันระลึกถึงกำนันผู้ใหญ่บ้าน ตรงกับวันที่10 สิงหาคมของทุกปี หมดยกครับ
นาทียกที่2ของมวยคู่แรกในการวันนี้ ระหว่างปัฏนารายณ์กับเดชปราการยกที่2
มาดูชั้นดูเชิงครับปัฏนารายณ์ปัตตักอรุณ มามีแต่ปัตตักครับทีมงานของ ฝ่ายเสียหายเทพพักทีวันนี้ ฝ่ายน้ำเงินลูกพญาพิชัยครับ ฝ่ายจับล็อกตี กดมาเหินเสียบซ้าย ปัฏนารายณ์ตี เหินดึงมาเหิน แยก แม่คู่เมื่อกี้ครับผิดตำราไป ตำราบอกเล่นมวยตัวใหญ่เมียไม่ด่าครับผิดตำราไปแล้ว มาดูคู่นี้บ้างมาดูคู่นี้บ้างซ้ายเอา ตีเข้าซ้าย แยก เร็ว แข้งขวา มาวันนี้ครับทีมงานของเกียรติพงศ์ครับห้วยหงทอง แยบจับล็อกกดตีซ้าย ตีซ้ายโต้เอาแยก ป่าวันนี้ครับท่านประจำจังหวัดครับ ให้กำลังใจกับพี่น้องเราชาวกำนันผู้ใหญ่บ้านครับ ศึกมวยมันวัดกำนันผู้ใหญ่บ้านร่วมด้วยช่วยกัน ให้ขวาเอา จับล็อกพยายามจะขวางเดชประการตีเอาพระตารุณเอา แยก ว่าไหม แข้งขวาทีบ แข้งซ้ายเอาพระตารุณเตะหน้าซ้ายเอาเฮ้ยอย่าหยุดอย่าหมดนะอย่าหยุดเอา หมดยกที่สองครับ
วันพุธที่ 13 นี้ครับ เรียกว่าวันมะรืนนี้แหละครับ ที่อุทยานวัฒนธรรมริมปิงกำแพงเพชรครับ มวยเริ่มชกเวลา 6 โมงเย็นเป็นต้นไปครับเซียนมวยขาใหญ่พลาดไม่ได้กับรายการใหญ่ๆครับ เอ้าโห บิดหักเหลี่ยมยิงลงไป เชิบเชิบเอาละครับรุ่นนี้พิกัดนี้ครับ ทีมงานมวยรอบของทีมงานพักยก77ชอบมากเลยทีเดียวครับรุ่นพิกัด30 กิโลกรัม เทเอาในใครจะเหนียวแน่เธอโอ้ย แม่มีเทสลาแซดแซดแซด ปัตตักนารายเดชปราการ ลุยครับครึ่งทาง ขวางหน้า กรรมการแกะแยกออกมา ปัตตักนาราย เถือขวางหน้าเอากิน พยายามชิงเรียบวงในครับชิงเรียบวงใน ดูกันให้ชัดเจนครับ ดูกันให้ชัดเจนออกแข้งปัตตักนารายขวางหน้าไว้ครับ จึ๊บจึ๊บ เดชปราการ ตั้งรับขยับรอสวนรอโต้ ปัตตักนารายเดชปราการจับมาคล้องมาเด้งตี จึงตี เทิบ เหลี่ยมในใครจะแน่ ปัตตักนาราย ปัฏนารายณ์ออกแข้งนำไปก่อนครับแต่วงในนี่น่าติดตามครับเดชปราการ มีดีคนละแบบ ยังไม่มีใครเที่ยงธรรมครับพี่น้องค่อยๆเลาะเล่นกันไปเรื่อยๆปัฏนารายณ์เดชปราการ กรรมการกิติพงศ์ พยายามลุ้นให้ออกอาวุธครับเทศบาลนาลินครับ
มายกสี่ครับ ตีต่างคนต่างตีต่างคนต่างเสียบเอาดูกันที่อาวุธนะ อาวุธนำหน้าราคาคอสมมติเอาว่าไปเสียบเอา อย่ายกอย่าหมดอย่ายกอย่าหมดนะ เร็ว ขยับแข้งขวาเอามาจากนารายมาจากนารายเอา เปิด ตีซ้ายเอาตีขวาโต้ตีซ้ายเอาแยก ขยับแข้งขวาซ้าย เจ้าหงดังออกครับ จับขวาไว้ขวาไว้ เปิดตีซ้ายเสียบโต้มาขวางไว้เอาแยก แข้งขวา ขยับป่าล็อกจับตี เสียบซ้ายเอา เสียบขวาเอาต่างคนต่างตีครับ ขยับ ซ้ายเอาเฮ้ย ต่างคนต่างเสียบ ตีซ้ายแต่ไล่แขนกดกันอยู่ครับชิงศอกกันอยู่แยก เร็ว ยกสี่ แข้งขวาเอา ทีเอาเฮ้ย ขยับ แข้งขวาแข้งขวาเอาแลกกันเอาเร็วแต่เรเซอร์อย่าส่องนักมวย ด้วยความเคารพกดมา ตีซ้ายเอาต่างคนต่างตี ต่างคนต่างเสียบเอาแยก หมดยก ที่สี่ครับ
จักแห่งบุญธรรมออโต้เซอร์วิสจัดให้ ยกสุดท้าย กิติพงษ์ห้วยหงทองกรรมการหัวหน้าชุด แข้งขวาแข้งขวาขวาคืนซ้ายแข้ง ซ้ายผ่านขวาคนละดอกขวาแข้งซ้ายคืนซ้ายแข้ง โอ้โหเรียกว่าก็ต้องลองดูเรียมดูทรง รวบจับในตี ล็อก ติดเชือกเชือกออกมาไกลๆเชือก เดินเข้าหา ปัฏนารายณ์ เดชปราการประตักนารายณ์เดชปราการ เข้าโค้งสุดท้ายปีเร่งกองรัว ขวาผ่านไม่ถึงอีก แข้งซ้ายขวาเจาะ ขวา ลวกใน ตี ล็อก หัวหลุดออกมานอกเชือก เดินเข้าหาประตักหน้ารายขวายาวๆแข้งขวาโต้คืนเดชประการ ซ้ายแข้ง โอ้โหดูลูกก็เรียกว่าสู้เย็บตาครับเดชประการวันนี้ ไปดีท่านพ่อพยาพิชัยครับ เขียวสีหนึ่ง กรรมการแยกมารุสับขยับเดิน ประตักนารายขวาได้ รวบขวางตี ล็อก มาดูการจับเหลี่ยมใน นอกไม่เท่าไรครับ หมดยกสุดท้าย เดี๋ยวรอผลการให้คะแนนของกรรมการสามท่านด้านล่างอีกครั้งครับ กรรมการรับใบที่หนึ่ง รับใบที่สอง รับใบที่สาม โอ้โห เรียบร้อยครับ มาท่านผู้ชมลุ้นแบบนี้จะไปเจอรุ่นท่าน